โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมเอาละอ่ะในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็น Ginkui นะครับผมเป็นอาวุธ 400 ล้าน เยนนะครับผมก็เป็นของฝั่งของกูลของ CG นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเวลาตีนะครับผมจะเป็นการอย่างนี้นะครับผม คือเวลาเรากดปุ๊บกดตีคือมันจะรัวนะครับผมรัวพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เรากดบล็อกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค นะครับ โอเค นะโอเคเวลากด skill E นะครับผมจะเป็นการพุ่งไปแทงนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนเป็นโนโลออกมานะครับผม ปั๊บนะครับผมนี่ประมาณนี้ก็ระยะก็ไม่ไกลมากโอ้โหฝนตก <laughs> ไม่รู้ว่าเข้ามาหรือเปล่านะครับผมโอเค นะครับผมอ่ะ นะครับผมกดตัว E นะครับผมปุ๊บนะครับผมมาประมาณนี้ ปุ๊บนะครับจะหาเหยื่อ นี่นะครับ อ่ะแต่ให้ดูอีกทีนะครับผม ปุ๊บนี่นะครับมันจะมีเหมือนเป็นโนโลออกมานะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงฝนเข้าหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับมาดู skill R นะครับผมจะเป็นการดึงศัตรูที่อยู่ใน ละแวกวง สีนะครับผมเขียวขาวนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสีคุณนะแต่อันนี้สี2ผมเป็นสีขาวนะครับผมก็ขอบอกว่า วงสีขาวนะครับผมเนี่ยถ้าศัตรูอยู่ในวงครับจะถูกดึงมาตรงกลาง ตรงเรานะครับผมโอ้โหอย่างดัง <laughs> นะครับผมนะนี่นะครับผมอ่ะแต่อันนี้มันตายก่อนนะครับก็จะถูกดึงมานะครับผมประมาณนี้นะครับผม ดีเลย์ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าต่อแบบ ต่อ combo ได้โอเคเลยนะครับผม ปึ๊บนะครับ อ่ะ ปึ๊บปั๊บ ปั๊บประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill F นะ ที่ทุกคนจะเห็นไปจะเป็นการโยนดาบเมื่อกี้ คือ skill F นะครับผม จะเป็นการกดตัว F นะครับนี่ปึ๊บมันจะเหวี่ยงดาบออกไปนะครับ คือระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใกล้จนเกินไปนะครับ ปึ๊บนี่มันจะเหวี่ยงออกไปนะครับผมแบบ เดี๋ยวจะให้ดูแอนิเมชันอีกทีนะครับผมก็งงๆแอนิเมชันนะครับผมมองไม่ชัดนะก็ถือว่าระยะก็ไกลนิดนึงแต่ว่าคือมันต้องแม่นนะครับผมคือต้อง แนะนำให้กดตัว R ปึ๊บดึงมาแล้วก็ค่อย F นะครับผมแม่นมันจะไม่ค่อยโดดหรอก ยกเว้นถ้าฟุกไม่ก็แม่นจริงๆนะครับผม แล้วก็ มาที่ skill C นะครับ skill C นะครับจะเป็นการ ปล่อยเหมือนเป็นเนี่ยอย่างนี้ลงไปนะครับผมปุ๊บ นะครับผมคือถ้าเกิดผมกด C แค่ครั้งเดียวนะครับผมปึ๊บนะเห็นปะมันสังเกตว่ามันจะมีวงที่พื้นนะครับผม นะ มันคือ วงว่า ไอ้ skill เราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผมนะสมมุติอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้มันลงตรงไหนที่ยังไม่ออกเขตนะสมมติผมจะให้มันลงที่ตัว First Class นะครับผม วิธีการง่ายๆก็คือปล่อย skill C ออกไปแล้วพอวงสีขาวเนี่ยมันไปอยู่ตรง First Class ให้เรากดตัว C อีกทีนะครับผมมันจะลงมาประมาณนี้นะครับผม ส่วน combo นะครับผม ก็จะมีมาแจกนะครับก็จะเป็น combo แบบง่ายๆนะครับผมก็คือ R นะครับผมแล้วก็ E นะครับผมแล้วก็ F นะครับผมพอ F มันจะแตกออกนะครับผมมันจะเป็นการปาดาบออกไปที่ตัวศัตรูนะผมเริ่มอธิบาย คือมันจะเป็นการปาดาบออกไปปักที่ตัวศัตรูแล้วมันจะแตกออกเป็นโนโระหลายๆตัวนะครับผม ก็คือเป็นแบบเท่ๆนั่นแหละ ก็คือ นะครับผมเอาใหม่ E ก็ได้R แล้วก็ F นะครับผมพอ F เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ R แล้วก็ E นะครับผมแล้วก็ C 2ทีนะครับผม หรือว่าคือ combo เนี่ยมันได้ทุกอย่างเลยครับผมอยู่ที่ สมองเรานะครับผมคืออยู่ที่ตัวเราเลยเราจะคิด combo ยังไงคือ combo มันไม่คิดยากแบบ มันไม่จำเป็นนะครับว่าต้องไปดูคนอื่นไม่ต้องไปดู combo คนอื่นนะครับผมคือ combo มันง่ายๆเลยเราแค่ใส่ skill มั่วๆก็ได้ combo แล้วนะจริงๆอ่ะ แบบสมมติอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ปาไปแล้วก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะเป็นแบบกลับมากดตัว C แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็ฟัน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 แล้วก็กด E แล้วก็หันไป F นะครับผมพอ F โดนปุ๊บมันแตกเวลาไอ F มันทำ damage ปุ๊บมันจะศัตรูจะ stun ใช่ไหมแล้วก็กด E อีกแล้วก็โอ้โห combo ทั้งวันนะครับผมบอกเลย นะก็โอเค นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย นะครับผมก็สำหรับนี้ผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับพี่โอ้ย มึงเหยียบหัวกูอะบอม <laughs> จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะมึงออกมามึงออกมาดีว่า ออกมาดีว่า เอาวะล่ะนี่ไง อุ๊ช <laughs> นะครับผมโอเคผมไปแล้วนะครับผมเจอกัน อี เอาปิดคลิปดิกูลืม